ครับผม นี่ครับพี่น้องครับ สำหรับค่ำๆ แลงๆ มื้อนี้ก็มาพ้อผมครับ กับหมิงพันธุ์ข้าวและหมิงพันธุ์เผือก คอคนเลี้ยงควายนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็เป็นมื้อเสร็จสิ้นนะครับ การปักดำนะครับ วันนี้วันที่ 16 สิงหานะครับ 66 นะครับ ยังเดือน 8 อยู่นะครับ 82 นะครับ นี่แหละครับ เรียบร้อยนะครับ มื้ออื่นจึงจะเป็นเดือน 9 นะครับ ยังบ่ทันหล้านะครับ ยังบ่ทันหล้า เป็นกำลังใจให้พี่น้องที่เป็นสายดำนำกันนะครับ ยังบ่ทันหล้าครับ ดำต่อไปนะครับ นี่ครับ ดำกะเพิ่งแล้วเสร็จประมาณบ่าย 2 นะครับ ตอนนี้ประมาณจะ 6 โมงนะครับ ครับ หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจปักดำแล้วนะครับ กันนี้แหละครับ ภารกิจหนักนะครับ ต่อไปก็คืออัดฮูน้ำฮั่วนะครับ เป็นน้ำด้านพื้นนะครับ บ่แม่นฮั่วแบบมีฮูนะครับ ก็คือฮั่วซึมแล้วก็ย้วยลงไปเลยนะครับ อันนี้ก็เลยปูกระสอบปูผ้ายางแล้วก็บ่หายนะครับ กำลังจะเอาแบนเนอร์มาปูอีกชั้นหนึ่งนะครับ นะ เบื้องต้นก็คือแก้ไขโดยการเฮ็ดคันขอบรอบกันไว้นะครับ นี่ก็น้ำก็กำลังลงมานะครับ ระบายเป่งมาจากแปลงนาหญ้านะครับ เป็นน้ำฝนนะครับ แต่ว่าฝนบ่ตกประมาณอาทิตย์ 2 อาทิตย์แล้วนะครับ นี่ครับ หลังจากที่แกล้งข้าวนะครับ ตอนนี้เอาน้ำเข้าแล้วนะครับ ครับผม สำหรับวันนี้ก็ต้องกล่าวคำว่าขอบคุณนะครับ ขอบคุณ FC หมิงพันธุ์ข้าวนะครับ ทุกๆ ท่านนะครับ ที่เป็นกำลังใจทั้งทักมาหลังไมค์นะครับ ทั้งเพจ ทั้ง YouTube นะครับ แล้วก็ FB หรือว่า Facebook นะครับ โดยเฉพาะพี่น้องชาวเรียวนะครับ ที่กำลังฮิตฮอตอยู่ในขณะนี้นะครับ ส่วนผมเรียวบ่เท่าใดนะครับ ส่วนมากเน้นคลิปเคี้ยวนะครับ เพราะว่าเฮ็ดมาน่าจะ 7 ปีแล้วนะครับ สำหรับการรีวิวเฮ็ดนานะครับ ปลูกข้าว เมล็ดพันธุ์ข้าวนะครับ บางคนบางท่านพี่น้องที่เข้ามาใหม่ เดี๋ยวก็จะว่ามันบ่เฮ็ดเวียกนะครับ บ่เฮ็ดงานนะครับ คาแต่ถ่ายคลิปมันจะแล้วจักเทื่อบ่นะครับ จริงๆ นั่นคืองานผมนะครับ ผมเฮ็ดมาหลายปีแล้วนะครับ FC เก่าๆ พี่น้องเก่าๆ เพิ่นจะฮู้นะครับ เพราะว่าก็จะพยายามส่งต่อทุกขั้นตอนนะครับ ทุกกรรมวิธีนะครับ เพื่อให้พี่น้องเพิ่นได้ฮู้ได้เห็นได้รับทราบนะครับ สำหรับหมิงพันธุ์ข้าวนะครับ ครับผม สำหรับมื้อนี้ก็เหนือสิ่งอื่นใดนะครับ ก็ต้องขอบคุณนะครับ กราบขอบพระคุณหัวหน้าใหญ่นะครับ พ่อใหญ่เสียงนะครับ เป็นประธานใหญ่นะครับ ในการแก้ปัญหาละกันนะครับ ใช้คำว่าแก้ปัญหานะครับ บ่ว่าสิเป็นเรื่องตกกล้า บ่แม่นเรื่องตกกล้า เรื่องมือกล้านะครับ เพิ่นจะเป็นผู้บริหารให้นะครับ เพราะว่าผมหลกกล้าถอนกล้าบ่เก่งนะครับ ครับ ขอบคุณพ่อใหญ่เสียงนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับ ขอบคุณเจ๊ใหญ่นะครับ เจ๊ดิกนะครับ เป็นหน่วยเสบียงอาหารนะครับ แล้วก็เสบียงกำลังทรัพย์พร้อมนะครับ พอได้เติมน้ำมูกน้ำมัน แล้วก็ให้ค่าถอนกล้านะครับ จ้างเพิ่นถอนกล้าให้นะครับ ครับ แล้วก็ขอบคุณทีมหลกกล้านะครับ ทีมหลกกล้าขาประจำก็คือป้าตั้นนะครับ ป้าตั้นนี่จะเริ่มจากมื้อแรกจนมื้อสุดท้ายนะครับ สำหรับมือกล้าประจำโตหรือว่าขาประจำนะครับ แล้วก็จะมีเข้ามาอีกสองทีมนะครับ มาผู้ละมื้อสองมื้อนะครับ ก็ต้องขอบคุณนำกันนะครับ ขอบคุณยายแก้วนะครับ ที่เป็นมือกล้าช่วยขัดตาทับนะครับ มื้อใดมือกล้าประจำเพิ่นติดภารกิจ บ่มีคนถอนให้ ก็ได้เพิ่นมาซอยนะครับ สำหรับปีนี้ก็มาซอยอยู่สองสามมื้อนะครับ เพราะว่าติดภารกิจเอาหลานนะครับ นะครับ แล้วก็หันมาฝั่งนี้นะครับ ต้องขอบคุณป้านางนะครับ สำหรับข้าวนาหว่านเพิ่นนะครับ ที่เอามาเฮ็ด มาดำนะครับ มะลิ 105 นะครับ นี่ครับ ไปขอแบ่งปันเพิ่นนะครับ สำหรับข้าวนาหว่านนะครับ มาเป็นพันธุ์ข้าวนะครับ หรือว่ามาไปถอนเอามาเฮ็ดกล้า เฮ็ดข้าวดำนานะครับ ครับ มันจะเอิ้นไปเอิ้นมาก็จะหลงนะครับ เป็นแปลงข้าวนาหว่านนะครับ ไปถอนเอามาปักดำนะครับ <laughs> ครับ สิว่าแปลงกล้าตะกร้าก็บ่แม่นครับ เพราะเป็นแปลงข้าวเพิ่น แต่ว่าเพิ่นหว่านค่อนข้างจะถี่มากมายนะครับ ก็เลยหลกง่ายถอนง่ายนะครับ ก็เลยไปขอแบ่งปันนำเพิ่นมานะครับ 150 มัดนะครับ ประมาณ 3 ไร่ใส่ 150 มัดนะครับ นั่นก็คือเฉลี่ย 1 ไร่ต่อ 50 มัดนะครับ กล้ากะกีบกำลังดีไปหาน้อยนะครับ เพราะว่าเป็นข้าวนาหว่านที่ค่อนข้างจะถี่แน่นะครับ จะกีบเนาะ กีบใหญ่จะหายากแน่นะครับ แต่ว่าก็บ่มีปัญหานะครับ เดี๋ยวเพิ่นก็ใหญ่เองนะครับ ข้อดีสำหรับกล้ากีบน้อยนะครับ กล้าเข็มกล้าแลบคือหลกได้ไวนะครับ แล้วก็บ่เปลืองกล้านะครับ นี่ดำบ่เปลืองครับ ผมดำมื้อละ 30 มัดนี่ยาวตายนะครับ เปรียบเทียบกับกล้ากีบๆ เจ้าของตกไว้นี่ ดำมื้อละ 40-50 นี่ก็บ่ทันพอบ่ายนะครับ บ่ายโมงบ่าย 2 ก็แล้วนะครับ มื้อนั้นดำตัวนี้ประมาณ 30 มัดจนฮอด 4 โมงแลงนะครับ ค่อนข้างจะดุดันแฮงนะครับ สำหรับกล้านะครับ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ ที่ให้กำลังใจนะครับ ทั้งใกล้ทั้งไกลนะครับ ขอบพระคุณพี่น้องรอบๆ ข้างนานะครับ ที่มาแวะมาให้กำลังใจทุกมื้อนะครับ สำหรับนาแปลงนี่นะครับ ขอบคุณสุดท้ายนะครับ ขอบคุณ ต้องขอบคุณนะครับ บ่ขอบคุณบ่ได้ นั่นคือขอบคุณร่างกายเจ้าของนะครับ แล้วก็ใจนะครับ ที่ฝืนไปนำกันได้นะครับ เพราะว่าร่างกายปีนี้บ่เต็มร้อยนะครับ แต่ต้องใช้คำว่าฝืนตลอดนะครับ เพราะว่าตื่นเช้ามาตี 5 นะครับ เฮ็ดงานเฮ็ดเวียกในคอกแล้วนะครับ กินกาแฟแล้วกะบ่เกิน 6 โมงเช้ากะลงดำนาเลยนะครับ ฮอดประมาณ 3-4 โมงนะครับ จั่งได้กลับมาเฮ็ดแนวกินข้าวเช้านะครับ หลังจากกินข้าวเช้าแล้วก็เข้าคอกออกไปดำอีกเทื่อนึงประมาณ 5 โมงนะครับ ข้าวเที่ยงกินบ่าย 2 ถึงบ่าย 3 นะครับ บางมื้อกะข้าวแลงบ่ได้กินนะครับ เพราะว่าเวลามันมีส่ำนั้นแล้วร่างกายมันเมื่อยแฮงนะครับ นี่คือคำว่าขอบคุณร่างกายนะครับ กับใจที่ฝืนแล้วก็ไปนำกัน จนจบเกมนะครับ 3 อาทิตย์นะครับ ทั้งเบิด 3 อาทิตย์ เป็น 3 อาทิตย์ที่ยาวนานแฮงนะครับ เพราะว่าส่วนตัวผมแล้วบ่เคยเฮ็ดนาดำหลายปานนี้นะครับ อันนี้ทั้งหมดทั้งมวลคือ 10 ไร่นะครับ ปัญหาคือ 10 ไร่ผู้เดียวนะครับ ดำผู้เดียวเป็นหลัก ดำเบิดมื้อครับ อยู่หั่นล่ะ มาน่องต้องแนงนะครับ ยิ่งนาไฮ่ใหญ่ไฮ่ละ 3 ไร่นะครับ ก้มๆ เงยๆ อยู่เบิดมื้อก็บ่มีไผนะครับ สิ่งสำคัญคือมันมีเวลาจำกัดจำเกี่ยนะครับ ผมจะเฮ็ดเวียกดำนาอยู่ประมาณบ่เกิน 3 โมงแลงนะครับ หลังจาก 3 โมงแลงแล้วก็จะมาเป็นพี้ละครับ ภารกิจหลักคือตัดหญ้าให้ลูกๆ นะครับ ถ้าเกิน 3 โมงผมจะฮอดคอกประมาณ 2-3 ทุ่มนะครับ เพราะว่าระยะทางมันไกลครับผมนะครับ จากแปลงหญ้าไปหารถนะครับ นี่ว่าดีว่ามันแห้งแน่ มันเข้ามาใกล้ได้นะครับ ถ้าปกติฝนตกมานี่ครับ ประมาณ 400 เมตรครับ ไปกลับ 800 นะครับ ต้องใช้รถเข็น เข็นเอานะครับ กะจั่งว่าช้านะครับ ตัดกะประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับ ขนอีกนะครับ กว่าจะฮอดนะครับ กะที่เห็นล่ะครับ ฮอดคอกกะ 2-3 ทุ่มนะครับ กะประมาณนี้ครับ ชีวิตใช้คนละครึ่งนะครับ ครึ่งแรกให้การทำนานะครับ ครึ่งหลังก็ต้องให้ลูกๆ ในคอกนะครับ แบ่งปันกันแต่ละวันระหว่างหมิงพันธุ์ข้าวกับหมิงพันธุ์เผือกนะครับ สำหรับ มื้อนี้ก็คงจะลาออกนะครับ จากหมิงพันธุ์ข้าวแล้วนะครับ เพราะว่าแล้วแล้ว อีกจัก 3 เดือนยังจะสมัครใหม่นะครับ ก็ต่อไปก็จะเป็นโหมดของหมิงพันธุ์เผือกนะครับ หมิงพันธุ์เผือกนี่จะเป็นตัวหลักนะครับ แล้วก็จะเป็นหมิงเจริญโลหะกิจนะครับ ที่กำลังจะคืบคลานเข้ามานะครับ หลังจากลาเดือนหนึ่งนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ และคนสุดท้ายท้ายสุดนะครับ นี่ครับ ที่ลืมบ่ได้นะครับ วอลแมปเอทานอลนะครับ เป็นผู้ซอยประจำโตนะครับ บ่ว่าสิเป็นเสาร์อาทิตย์ครับ เฮ็ดเวียก แล้วก็ช่วงแลงครับ หลังจากเลิกเรียนก็จะมาขนหญ้าซอยนะครับ บางมื้อก็จะให้ไถนาซอย ปั่นนาซอยยามมื้อแลงนะครับ แต่ว่าหลักๆก็จะเป็นขนหญ้านะครับ เพราะว่าจะพยายามเคลียร์งานดำนาให้มันแล้วก่อน 4 โมงแลงนะครับ หลังจาก 4 โมงแลงแล้วก็คือจะเป็นภารกิจตัดหญ้าต่อนะครับ ซึ่งเฮ็ดงานเบิดมื้อนะครับ ถึงขอบคุณร่างกายเจ้าของนะครับ ว่ามันส่ำใดนะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้ครับผม สำหรับชีวิตคนเลี้ยงควายและชาวนานะครับ two in one นะครับ ในหนึ่งร่างหนึ่งคนนะครับ เป็นกำลังใจให้พี่น้องสายนักพัฒนาข้าวนะครับ พี่น้องเกษตรกรและพี่น้องเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนะครับ ซึ่งราคางัวราคาควายตอนนี้ก็แย่นะครับ ราคาต่ำนะครับ แต่ว่าก็เดี๋ยวก็คงจะขึ้นนะครับ เฮาเลี้ยงโดยใจรัก ค่อยเลี้ยงค่อยพัฒนา ค่อยเลี้ยงค่อยกินไปนะครับ เสียดายหญ้านะครับ เลี้ยงไว้เอาขี้ใส่นานะครับ บ่ต้องคิดหยังหลายนะครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ ผมหมิงพันธุ์ข้าวและหมิงพันธุ์เผือกนะครับ พาพี่พาน้องครับมาอัปเดตประมาณนี้ก่อนนะครับ ขออนุญาตบาดคำนะครับ ตัดหญ้านะครับ นี่พ่อในตัดหญ้าอยู่ครับ ตะเว็นลับฟ้าแล้วนะครับ เพิ่งแล้วภารกิจปิดฮูน้ำฮั่วไปสองแผลนะครับ เหลืออยู่แผลหนึ่งครับ สำหรับคลิปนี้ยาวๆหน่อยนะครับ ขอบพระคุณทุกการติดตาม สวัสดีครับผม